สวัสดีครับ ช่องประสงค์นนแก้วนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับ มาชมนะครับ ตลาดผลไม้ฤดูกาลนะครับ ผลไม้รวมนะครับจำหน่ายผลไม้ตามฤดูกาลนะครับ ผลไม้รวมร้านศักดานะครับ เป็น อาคารนะครับ อาคารเปิดใหม่นะครับ อาคารผลไม้รวมนะครับ ผลไม้ตามฤดูกาลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ บรรยากาศ วันนี้ก็ ร้านชายนะครับ ร้านศักดานะครับ มา เปิดแผงนะครับ เปิดแผงวันแรกนะครับ ย้ายเข้ามาจากตลาด ผลไม้รวมนะครับ อาคารหลังเก่ามาอาคารหลังใหม่นะครับ อาคารผลไม้รวม ผลไม้ฤดูกาลนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศก็ เป็นไปด้วยความคึกคักนะครับ จะมีบรรดาพ่อค้าแม่ค้านะครับ มาทำการ พิธีเปิดนะครับ เปิดร้านนะครับ เอาฤกษ์เอาชัยนะครับ วันนี้เป็นวัน ธงชัยนะครับ วันเสาร์นะครับ ก็จะมีบรรดาพ่อค้าแม่ค้านะครับ มาเอาวันนี้นะครับ เป็นวัน เอาฤกษ์เอาชัยนะครับ ทำพิธีเปิดร้านนะครับบวงสรวงนะครับบวงสรวงเทพเทวา บวงสรวงเทวดาเจ้าที่เจ้าทางเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าวัดเจ้าวาเทพารักษ์ทุกท่าน ทุกพระองค์นะครับร้านศักดานะครับจำหน่ายผลไม้ตามฤดูกาลนะครับ ผลไม้รวม เบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะครับแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใด ต้องการผลไม้รวมผลไม้ฤดูกาลนะครับ ก็ขอเชิญได้นะครับ ที่ตลาดไทร้านศักดานะครับจำหน่ายผลไม้ตามฤดูกาลผลไม้รวมนะครับ ทุกชนิดนะครับ มีมากมาย หลายชนิดนะครับ ผลไม้รวมวันนี้ก็จะเป็นพิธีการเปิดนะครับ เปิดร้านนะครับบวงสรวงนะครับ บอกเจ้าที่เจ้าทางนะครับ บอก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทวดาทั้งหลายที่ปกปักคุ้มครองสถานที่แห่งนี้นะครับ ร้านนี้นะครับ ร้านศักดาแห่งนี้ นี่ก็จะบอก นำพระนะครับ พระพุทธรูปนะครับ พระหลวงพ่อใหญ่หลวงพ่อ พระพุทธชินราชนะครับพิษณุโลกนะครับหลวงพ่อใหญ่ ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของประชาชนคนไทยทั่วโลกทั่วประเทศนะครับ เป็นพระที่สวยสดงดงามนะครับหลวงพ่อใหญ่ หลวงพ่อพระพุทธชินราชนะครับ ก็ทำพิธี บอกกล่าวนะครับ ถวาย ข้าวพระถวายผลหมากรากไม้นะครับ น้ำเขียวน้ำแดงนะครับถวายพวงมาลัยดอกไม้สดนะครับ กับหลวงพ่อใหญ่หลวงพ่อพระพุทธพิทักษ์ไทยนะครับ ทำพิธีเปิดร้านนะครับเอาใบสีนะครับ ใบสีผลไม้นะครับ9อย่างนะครับ น้ำเขียวน้ำแดงนี่จะเป็นบอกเจ้าที่นะครับ บอกเจ้าที่ก็จะเป็นหัวหมูนะครับ กับไก่2ตัวนะครับ หมูพันตองนะครับ กับน้ำจันนะครับ น้ำเขียวน้ำแดง น้ำดื่มสะอาด ทำพิธีเปิดร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับให้กับหลานชายนะก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ เดินดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศอาคารนะครับ อาคารผลไม้รวมผลไม้ฤดูกาลนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับดูครับ2อาคารนะครับ ใหญ่มากยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างนะครับ จะเป็นบรรยากาศนะครับ วันเสาร์นะครับ วันธงชัย วันเสาร์ที่ 30 นะครับ มีนาคมนะครับ วันนี้เป็นวันธงชัยนะครับ เหมาะแก่การทำพิธีการมงคลต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ เปิดห้างร้านหรือว่าขึ้นบ้านใหม่ หรือว่าทำพิธีมงคลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมงคลสมรสหรือว่ามงคลพิธีอุปสมบท หรือว่าขึ้นบ้านใหม่ เปิดกิจการทางร้านค้าห้างร้านต่างๆนะครับวันเสาร์วันธงชัยก็ ถือว่าเป็นวันที่เหมาะมากดีมากนะครับ บรรยากาศ ร่มเย็นเป็นสุขนะครับ ผู้คนมากมาย จะมีพ่อค้าแม่ค้านะครับ มาทำพิธีนะครับ บางคนก็นำพระมานะครับ มาสวดเลยนะครับ บางร้านก็นำพระมาสวดเลยทำพิธี เปิดร้านเลยนะครับทำบุญเลี้ยงพระนะครับ นี่ก็จะเป็น ผลไม้นะครับ ผลไม้รวม ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็น ร้าน ก็จะรู้จักกันหมดนะครับ นี่ร้านชัยเล็กโดนัทนะครับนี่ครับ สวัสดีครับเฮียตีสวัสดีครับอ๋ออยู่นี่เลยครับเฮีย โอ้เหมาะมากเลยครับ ทางขึ้นทางลงนะครับ นี่ครับพี่ชายนะครับ บ้านอยู่ใกล้กันนะครับ บ้านอยู่ติดกันนะครับ ร้านเฮียตีผลไม้นะครับจำหน่ายพุทรานะครับ พุทรา เจ้าใหญ่ที่สุดในตลาดไทนะครับนี่พุทราจากสวนเลยนะครับ สุดยอดนะครับ วันนี้เป็นวันดีนะครับ วันเสาร์วันธงชัยนะครับ เหมาะแก่การ ทำพิธีการนะครับ เปิดร้านค้าร้านขายนะครับหรือจะเป็น ขึ้นบ้านใหม่ หรือจะเป็นทำพิธีต่างๆ มงคลต่างๆนะครับ ก็จะมี พ่อแม่พี่น้องนะครับพ่อค้าแม่ค้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ชุมชนชาวตลาดไทพ่อค้าแม่ค้านะครับ หลายคนหลายท่านนะครับ มาทำพิธีเปิดร้านนะครับ มา บวงสรวงนะครับ จุดธูปจุดเทียน บอกเจ้าที่เจ้าทางนะครับ บอก นำพระเข้านะครับ พระเข้าบ้านพระเข้าร้านนะครับ เป็นที่ยึดเหนี่ยว จิตใจของพ่อค้าแม่ค้านะครับ นี่เป็นร้านเฮียจอยนะครับ นี่ร้านนุชผลไม้สามพรานนะครับ เบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะครับ แคปหน้าจอกันไว้ได้เลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดที่ ชอบรับประทานผลไม้นะครับ จะซื้อไปกินซื้อไปขาย ซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้นะครับ ที่ตลาด ผลไม้รวมนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะนี่ร้านเจ๊ วิสาผลไม้นะครับ เพชรน้ำเอกผลไม้นะครับ นุชดำเนินนะครับนี่เบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะครับ แคปหน้าจอนี่ร้านวันเพ็ญนะครับ ผลไม้ มีมากมายหลายร้านนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างเยอะแยะนะครับ ใหญ่มากนะครับ ตลาดไทย ยุคปรับปรุงโฉมใหม่นะครับ สุดยอดนะครับ จะทำพิธีเปิดนะครับ พิธีใหญ่นะครับ วันที่1นะครับ เมษายนนะครับ พาเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับเดินดูเดินชมบรรยากาศนะครับ บรรยากาศตลาดไท ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างนะครับ มีผลไม้รากไม้ผลไม้รวมผลไม้ฤดูกาลนะครับ จำหน่าย มากมายนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่าน ทุกบ้านทุกช่องนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ มากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะครับได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับ มาให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ได้รับชมกันนะครับอันนี้เป็นร้านธนสินผลไม้นะครับนี่ครับ เบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะครับแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับมีมากมายหลายร้านนะครับ ผลไม้รวมผลไม้ฤดูกาลที่ใหญ่ ที่สุดนะครับใหญ่ที่สุดเยอะที่สุดนะครับตลาดผลไม้รวมนะ ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างนะครับนี่ครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ มาชมนะครับ มาชมตลาดผลไม้รวมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ ใหญ่ที่สุดเยอะที่สุดนะครับสองอาคารนะครับใหญ่ๆโอ้โหใหญ่มากบนเนื้อที่ โอ้หลายพันตารางกิโลเมตรนะครับหลายพันตาราง นี่เป็นร้านมาเฟียมะม่วงนะครับผลไม้นะครับ เบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะครับแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับมีร้านโกศลนะครับ1999นะครับ รับซื้อและจำหน่ายผลไม้ทุกชนิดนะครับแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับบริษัทโกศลนะครับนี่ครับ ร้านดูดีผลไม้นะครับตลาดไทนะ มีมากมายหลายร้อยล้านนะครับหลายร้อยล้านมากนะครับ สองอาคารใหญ่ๆนะครับเป็นอาคารผลไม้รวมผลไม้ฤดูกาลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะนี่น้องแอดยืนยันนะครับ ก็ขอเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดที่ ชอบรับประทานผลไม้จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้นะครับที่ตลาดไท พบกับความยิ่งใหญ่อลังการของตลาดไทนะครับ ใหญ่มากและเยอะมากครับดูครับนั่น แถวมหาชัยนะครับเจริญทรัพย์นะครับตีตุ่มหญิงนะครับ ร้านชุนลังผลไม้ มีมากมายหลายร้านมาก บรรยากาศเป็นไปด้วยความนี่ร้านสมคิดนะครับนี่ครับร้านสมคิด ผลไม้ครับผม สวัสดีครับพี่พันธ์สวัสดีครับสวัสดีครับผม <laughs> เปิดร้านใหม่นะครับวันนี้ สุดยอดครับยอดเยี่ยมมากครับพี่ร้านพี่พันธ์นะครับ ร้านสมคิดผลไม้นะครับนี่ครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ มากดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะครับ ได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับ มาให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยววันที่1นะครับ ก็น้องแอดก็จะมาถ่ายทอดบรรยากาศนะครับ กับพิธีการเปิดตลาด ผลไม้รวมผลไม้ฤดูกาลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ ให้กับบรรดาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ ที่เข้ามารับชมมากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะครับ ได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับ ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ กราบขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ